ก็แดงใหญ่ค่ะพี่น้อง ดอกแรกของข้าวมือนี่ค่ะโอ้อย่างสวย บานกำลังบานสวยค่ะตอนนี้ บานแกงแซบหนึ่งแซบค่ะเนี่ย ใส่ทุกเมนูอืม สามดอกเฮียงกัน
อ๋อ โอ้มีใคร นั่นโอ้หา
โอ้ ห้าค่ะอยู่นี่ ผึ่งข้าวผึ่งอะไรที่อร่อยที่สุด ผึ่งเขาเด้อจ้ะนี่ ของแซ่บ
โอ้งามๆเลยเนาะทำนี่โอ้เหมาะเลยเหมาะหลาย
แกงกำลังดีนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หายตาหายตาไปหลายมือค่ะพี่น้อง ช่วงฝนพายุเขาเนาะค่ะวันหนึ่งกับฝนตก บ่หยุดเลยค่ะสานีก็ได้โอกาสไปฉีดวัคซีนค่ะกับพักผ่อน พักผ่อนแล้วลูกกับมาป่วยต่อค่ะ บ่ได้เข้าป่าเลยค่ะ เข้าป่ามือแรก ของเดือนเนาะเดือนตุลาคมค่ะพี่น้อง ตาก็ยังไล่ๆอยู่ค่ะตาท่านได้หาเห็ดพออยู่ มามามา โอ้
โอ้
ไม่ของเฮ็ดกอหลุมละค่ะ วันหนึ่งก็ได้มาดอกหนึ่งละค่ะพี่น้องนี่โอ้ยกำลังงามๆเนาะ
ดอกนี้งามเลย
คุณดอกหนึ่งถ้าเฮ็ดถ้านี่เห็นอยู่อ่อน ต้นใหม่ อืม กำลังบานสวยๆค่ะ บานใหม่ๆบานงามๆนะ ไปลุ้นน้ำกันต่อจ้า
โอ้เห็ดเป็นสาบนี่
เฮ็ดถึงศาสตร์ค่ะ
โอ้งามอยู่ได้ล่ะ
เป็นบานแล้วเนาะ
เหลียงอยู่
ว่ากับแกงได้เยอะหรอคะรุ่นนี้
แกงแซ่บเยอะล่ะ
อืม ตอนนี้ตัดขาออกหลายในเด้อค่ะเพราะขาเพิ่นเน่าค่ะพี่น้อง โอ้ยผึ้งน้ำยุ่งค่ะพี่น้อง อ่าสีเนี่ย
เก็บครับ
สีสุดสุดยอดค่ะ ผึ้งนกยุงค่ะ กำลังจอค่ะพี่น้อง มาเลยค่ะ จุ่มเพชรกอค่ะพี่น้อง งามเลยแดงก้อยใหญ่ค่ะนี่
โอ้ ดอกกำลังสวยเนาะ
กำลังสวยงามค่ะพี่น้องเพิ่นได้ฝนค่ะ หาเลยบ่แตกสวยๆเลย
ทรงขี่ม้ามีที่เนาะ <laughs> มือแรก
บานกำลังงามๆค่ะ สีไหม กำลังจูมสวยๆนะคะ
โอ้
เป็นผักแดงจริงๆเลยค่ะ
สวยเนาะ
อืม
สวยงามเลยอ่ะ
ก็ดีค่ะท่าน บานกำลังบานสวยค่ะท่านนี้ บานแกงแซ่บหนึ่งแซ่บค่ะนี่ โอ้ทุกเมนู สีไหม สีงามแห้งค่ะ
อ่า
พอละงูกเหลืองค่ะพี่น้อง สองจุ่ม สวยๆค่ะ ผึ่งสาดค่ะ นี่เห็ดผึ่งเหลืองค่ะพี่น้อง เถาบัว โอ้กำลังงามค่ะบัวเถา สวยๆเลย เห็ดผึ่งเขาค่ะ เป็นช่วงหลังฤดูกาลแล้วค่ะการสุดท้ายแล้วบ่ค่อยมี โอ้ยขาอ้วนแฮง ผึ่งเขาเด้อค่ะนี่ ผึ่งแซ่บ อืม
นั่นบ่มันเห็ดไข่บ่
โอ้เห็ดไข่อะค่ะ เห็ดไข่เห็ดตะไคร้
นี่ดูความ ว่าเห็นแล้ว
เห็นแต่หัวค่ะ เห็ดเปิ่งเขาจะเลย สาธุ เห็ดเปิ่งเขาค่ะพี่น้อง ดอกบักใหญ่เลย มาท่านเถาด้วยค่ะในแกงกำลังแสบๆหุ่นดึงดึงดึง
หลับออกแล้วเนาะ
รุ่น หนุ่มๆสาวๆเนาะ
นะ
ท่านในชราภาพด้วยค่ะนี่กำลังหนุ่มๆสาวๆอยู่ อืม สามดอกเฮียงกัน
โอ้ โอ้มีใคร นั่นโอ้ฮะ
อู้ หาค่ะอยู่นี่ ผึ่งข้าวผึ่งอะไรที่อร่อยที่สุด เป่าพิษๆถือๆค่ะพี่น้อง เมื่อยนะตาลายๆสาวนิดบ่คือเก่าแล้วค่ะ
นะแข็งแซ่บเมื่อมันเฮา
อืมมีแต่เห็ดแสบๆดีดีดีน้ำปลาอย่างพี่น้อง
งานนี่ก็สุดยอดเด้อนี่
งากะโค้มคมแบบนี้ เป็นเขาเด้อจ้ะนี่ ของแสบ
โอ้งามๆเลยเนาะทำนี่ว่าเหมาะเลยเหมาะหลาย
เก่งกำลังดีนะ
แซ่บแห้งนะทำนี่ ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ
ผึ่งเขา
เห็ดกระสิบว่าหวือหวาครับเพราะช่วงที่ช่วงเห็ดไว้
พอได้เก็บเนาะเห็ดช่วง
เนาะเขาได้เก็บได้แกง
ท้ายฤดูแล้วค่ะ นะโอ้ย เห็ดจนบานหมดค่ะ มาเลยพากันมาหาเนาะ ช่วงนี้ก็สิหารอบๆบ้านค่ะบ่ทันได้ไปดอยใหญ่ค่ะพี่น้อง อยากจะคล้องบ่ไหว <laughs> ถ้ามีแห้งเดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเก็บดอยใหญ่ค่ะ อ่านได้แกงได้หม้อใหญ่แล้วค่ะนี่ ห่างๆค่ะเฮ็ดก็ได้แต่ว่าก็ ห่างๆพอได้เก็บเรื่อยๆเนาะ ของดีของแสบกันนี่ เห็ดผึ้งข้าว มีบ่หลายค่ะบองละดอกสองดอกพอได้เก็บ
เห็ดผึ้งสาบเนาะ หัวของแล้วเฮา
เท่าแล้วค่ะพี่น้องเสียดายแต่ค่ะนะ
มันเป็นลาเลย
อืมอันนี้เท่าเป็นล่าแล้วค่ะ เอาแต่อันเอาได้จ้ะ นะ บานผือวือผ่าหว่า <laughs> แต่ว่าดอกแข็งงามงามจ้ะเฮ็ดผึ่งเขาเนาะเบิ่นจิตแข็งงามอยู่แล้วค่ะ โอ้ยเสียดายดิค่ะ บ่ได้มาดนแล้วค่ะ บ่ได้เข้าป่าไปซิบมือค่ะพี่น้องเถาเมิดเลย
นึกว่าสิว่างทับ
ว่าแล้วเห็นอยู่เนาะเอามา ผึ้งข้าว ของดีของแซ่บอันนี้ แถมให้เพิ่ง
พี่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 ลองนึง
ฮะ ดอกกำลังหน่อยบ่เห็น
อ๋อของแถม
เขาแป้ง
ครับมุยไหม
โอ้ พอของดีของแซ่บแล้วค่ะ เพิ่งเขา หมูบ่ใหญ่ค่ะ
แต่ก็ถือว่าหมูเนาะยามนี้เนาะ
บานกำลังดีกำลังงามค่ะ แกงแซ่บ ยำลืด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  หวานหวานกรอบกรอบค่ะ ว่าได้ยำยาก กลืนเลยรุ่นนี้โอ้อันนี้เท่าเลย
อ่ำน้อยเนี่ย
ขาเงาจ้ะนี่ เห็ดผึ่งเห็ดแดง ข้าวแป้งค่ะหรือว่าหนาขาวเนาะจ้ะ เดี๋ยวใหญ่ใหญ่ค่ะนี่ โอ้ย ก่อแดงจุ่มง่ายๆค่ะย่างสมบูรณ์ค่ะดอก ย่างหวานเลยค่ะนี่ สีสดใส ผึ่งสาดค่ะ เห็ดผึ่งค่ะ เห็ดผึ่งค่ะ เห็ดผึ่งเขาใหญ่ ยาสนิทเพิ่นสิเอิ้นเห็ดผึ่งฝ่ายค่ะ แต่ว่าแม่สนิทเพิ่นสิเอิ้นเห็ดผึ่งเขาใหญ่นะจังซี่ หลังขาว แซ่บด้วยค่ะนี่กรอบกึดๆเพื่อน ผึ่งเขาค่ะ ลงเหลือค่ะพี่น้องเห็นขาห้อยขาเขาเจ้าเด็ดเอาอยู่จ้ะ เอาโม่เมิดค่ะ <laughs> จงไว้ให้สาวนิดเนาะ ของแสบแบ่งๆกันไปจ้ะนั่นนะ เออ ผึ่งเขาค่ะ นางเบ่งบานสวยๆเลย ผึ่งสาดจ้ะ ขาเป็นมักเนาอ่ะ หน้าเตก <laughs> งกขาวค่ะ หนึ่งดอก ผึ้งนกยูงค่ะ โอ้ยางงาม
ไข่เห็ดละโงก ชุบแป้ง
ให้ล่าเมียบ้านนะคะพี่น้องเฮ็ดทำ เฮ็ดกับบ่ขี้ไล่นะคะก็ได้แกงง่ายเติบแล้วค่ะ เกือบเต็มตาค่ะช่วงนี้ก็เป็นช่วง เดือนตุลานะคะปลายฝนต้นหนาวค่ะช่วงเช้ากะ หมอกเริ่มลงหลายค่ะแล้วต่อไปนี่ก็จะเป็นเฮ็ดน้ำหมอกแล้วค่ะแต่ว่าก็สิมีบ่หลายค่ะมีพ่อได้เก็บค่ะพี่น้อง จะได้ก็ขอขอบคุณค่ะทุกๆกำลังใจจ้ะที่มีให้สารพะลุยลุยถุงไม้เด้อค่ะ พอกันคลิปหน้าค่ะสารนี้บาโลสิพาพี่พน้องไปเลาะป่าเลาะโขก ทางใดอีกเนาะ <laughs> ตุนไปน้ำกันค่ะ จะได้คลิปนี้สารนี้กศิลาพี่และน้องไปก่อนละจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เมื่อย